เจาะเอ้ยเบิ่งบ่ยากเลยว่ะ มึงแต่แม่ก็ฮู้
แม่ดีเด่นแห่งปี ลูกชายดีเด่นแห่งปี
แรกว่ามือเขาได้ยัง
นะครับ
บ่เป็นหยังค่ะ ให้เขาได้แบ่งแน่ ให้เขาได้แบ่งแน่
ผมหิวแล้วครับ แม่เอ้ยแม่เอ้ยผมหิวแล้ว ผมหิวแล้วครับ
ที่ว่าอย่างไร ช่วย
อืม
เฝ้าอย่างเดียวเลยอ้าว
สวัสดีค่ะพี่น้อย
สองรอบสามรอบแล้วค่ะอ้อมไปอ้อมมาอยู่
เออใช่ค่ะเฝ้าอยู่แล้วนะ
ห้องน้ำโมเลี้ยงง่าย
ถ้าว่าเป็นคนก็ต้องปั๊มรอนะปั๊มไว้กินเตรียมตัวนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะไปแหละค่ะวันนี้ว่า เออ พักก่อนนะ
แต่น้ำโมกับบ่ห้องดิค่ะ
โบ
เมื่ออะไร
จะนอนเดี๋ยวก็ห้อง
อ๋อ
งงแม่จักหน่อยล่ะ
จะลองไหม
เว้ยยากก็ยากเด้ ตีนแต่แม่เด้
กินเหยียบขาเลยค่ะนี่ เหยียบขาเมียเลยสินอนอยู่บ่นอนเนาะหาหมองนอนอยู่บ่เออเอา
อ๋อ
ทำทำ
เอา
ทำ
โอ้
ทำ
โอ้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 
โอ้ทำมึงเหยียบมือมาเลยนะครับเหยียบงวงมันหน่อยมันมาตื่นเลย เหยียบงวงเนี่ยครับให้มันใจหน่อย
จ้าจากกาฬสินธุ์อ๋อค่ะ
ไอ้เบอร์ประมาณมันปีนหัวประมาณ มันปีนขึ้นหัวเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเธอกำลัง เดี๋ยวเธอกำลัง
แล้วเปิดประตูให้น้ามู เป็นไปเที่ยวเลยนะ เปิด มี FC สิรักน้ำโมกับบ้านเดี๋ยวนี้แม่โม
โอ้มาเขาเลย ดมใจเลยนะ
แม่โมเออแม่ FC สิรักน้ำโมแล้ว นอนตื่น
พบยังไม่ถึงครับผบยังไม่ได้ไปกินข้าวครับผบนะ
โอ้
ยังไม่ถึงครับ
สวัสดีค่ะพี่ประกาย
อ่า
ทานข้าวหรือยังคะแม่แม่คะ
ตาเสียมาแล้ว
เอาไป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 
อ่า เอาความน่ารักของ
ไปไปอีก
น้องนโมครับ เอาความ
ยังบ่สนใจเลยค่ะตามใจ
บึกยินแล้วเป็นกายอู้กายไปกาย
นี่
ตามใจ
มา
อืม
โอ้ไปได้บ่ ไปได้บ่
ความสามารถของน้ำโมครับแข็งแรงแล้วก็ห้องในบ้านนี่
นอนมันสิห้องบ่
อืม
10 นาทีเลยได้ค่ะยังบ่ทันห้องเลยค่ะ
ลูกเฝ้าแม่ครับตอนนี้
แต่ยังว่า 3 มื้อเนาะ แต่ผู้นี้ยังว่าไปอาทิตย์ยังว่าบ่เหลือใจใด
ตอนนี้ ลูกเฝ้าแม่ครับ
3 มื้อนี่แม่ ต้องเลยว่าใครไปตัดอ้อยมืออื่นพะนะ ผู้ใดไปตัดอ้อยมืออื่นไม่เขียว
สงสัยสิพ่อใหญ่เจาะละมั้งคือ
ไปจบแต่อย่างเถอะ
เออพ่อใหญ่หมุนพ่อ
พี่ดาอ้อยฮะเหรอวะ
อืมลูกดีเด่น
จ้า
เป็นบ่
มึงมาอะไรทางนี้อ่ะทางคุณนอนใช่
ดาอ้อยค่ะ
พี่ดาอ้อยไปตัดอ้อยตีมืออื่น
ไหมหัวคุณนอนอ่ะ
จะนอนบ้า
ใช่ค่ะเพราะว่า
แม่งุน
คนนอนได้ยัง
จะให้พ่อควานคนไป
จะไปตัดอ้อยบ่มืออื่น
คนยังไม่นอนเลยขอโทษครับขอโทษขออภัยครับ
ตัดหญ้าที่บ้านค่ะ ธิดาอ้อยค่ะไป
ขอโทษมากๆครับ
เอาพี่ดาอ้อยมืออื่นผู้ใดแบ่งหน้าที่ไปตัดอ้อยวันดี
จ้าจะใส่ธิดาอ้อยนะคะ
อ๋อน่าจะเป็นพี่ดาอ้อยนะคะเปิดบันเทิงเทเจ้า
อืม
ว่าดังเทตื่น
ตี 3
สื่อสารมารถไปตรงไหน
ตาที่ไปตัดหญ้าที่บ้าน
ไปตัดหญ้า
นะฮะ
คืนอ่อยทุกกา
ไปใช่ไหม
ที่ใด
ทีเด็ดเลยครับตรงนี้
ตีสามปานนั้นก็โอ้
อื
ที่อาบน้ำมึง
ม
โอ้กับประดังเงก้าปุ๊บตีสี่ตื่นตี 3เนาะ
นะครับ ทำ อาบน้ำมึงดีวะ
โอ้นอน
หูน้ำบ่
ใจลูกเลยค่ะ
แม่โมจะเป็นช้างที่นอนเร็วนะครับ
ได้ ค่ะ
จ้า
เฮ้ยครับมึงอย่านอนต้นครับไอ้เขา
เป็นช้างง่วงเร็วนอนเร็ว
กำลังตายแล้วนะ
ค่ะ มันเติมกินเอาเนาะกินแล้วค่ะ
อาเสือเดินมันก็ไหวเลย
กลนด้วยครับแม่โมกลนแล้ว
ก็อ่านไปซื้อ
ไม่ใช่นอนธรรมดานะกลนด้วย
ก็ป้าเมียไปคนเดียว
ยังมีเล่นน้ำเบา
หลับแล้วนะครับ
พี่นวลเพิ่นว่าธิดาอ้อยปลุกท่านก็บ่
เล่นน้ำเบาอีหมูเบาอีหมูเกิดอีหมู
โอ้ยตั้งนาฬิกาปลุกค่ะพี่นวล น่าสิบ่นอนจ้า
ปกติช้างแม่ลูกอ่อนใหม่ๆจะไม่นอนใช่ไหมหรือควายเขียวใช่นะครับปกตินะครับตามธรรมชาติน้องจะ ยังไม่กล้านอนนะครับเพราะว่า
บ่ได้ไม่ต้อง
กลัว ลูกเป็นอันตรายครับ
ประมาณสั่นแหละ
กลัวลูกเป็นอันตรายกลัวลูกไม่ปลอดภัยนะครับแล้วก็กลัวคนขโมยลูก
เดี๋ยวว่าสั่นเถอะยายเดี๋ยวว่าข้างเขา
แต่แม่โมเธอเหนื่อยครับเธอเหนื่อยเธอไม่ไหวครับ
ออก ยังไม่นอนค่ะพี่คิวเมื่อกี้กินข้าวเสร็จก็อาบน้ำนะคะเดี๋ยวหนีมาหาแม่โมก่อนนะคะ
เธอก็ขอตัวหลับก่อน นี่นะครับ
โอ้พี่นวลมันว่าจัดไปเลยแม่หมุน
แม่ดีเด่น
เป่าบดคืน
นี่นะครับ
เฮ้
โอ้โหปลุกแล้ว
ย โม โอ้
อ้าวตื่นแล้ว
อี
ว่าแต่ลูกหาย
เอาขึ้นก้อนล่ะขึ้นลูกล่ะ
ยังจ้า
เจ้าดิเอ้ยเอาเฮ้ยเอา
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแม่โม
ตกใจลูก
ตกใจเอ้ย
ไอ้โม่ตกใจลูกค่ะ
ตกใจได้เบอร์คุณ
ไม่กินแล้วแมวที่ระวังหนังว่าเป็นจะได้นะจ๊ะ
เอา
อ๋อดีขึ้นแล้วนะคะ
เดี๋ยวถึงจะสู้ใส่ครับ
นะคะดีขึ้นแล้ว
นอนเร็วครับคืนนี้นอนเร็วมากแม่โม
ไปจัดการไป
นี่
จัดการมาตีมันเฮาไปสอบมันเฮามึงอ่ะฮะเออหรือมา
นอนง่ายอยู่3 มื้อ
มันเฮามันใต้ไปเลยพะไง มันเฮาจะว่าใจขาดคาตี
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว กลัว
บ่อยู่บ่อยู่ไปบ้านแล้ว
ครับประมาณว่ากลัวลูกหายครับกลัวลูกเป็นอันตรายนะครับเธอก็ตื่นก่อน
ยังคะ เก็บเลือดเลยนะคะ โอ้หลวดทองเมย์ได้โอ้จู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 อีกจูทองเมย์อีก
สมรส
โอ
เอาไม้หาเสื้อไม้มาโอ้
้ เห็นหลังกัน1 วัน ผู้บ่าวผู้สาวนะคะ
ปากกา
ใช่ค่ะนางชิวมากๆเลย
บ้านเฮาคือปลากระตบ บ้านเขา
โอ้
อืม
อื่นปากกา
เก่งมากเรื่องดี
แถวโคราชคือปากกา
จะทุ่มน้ำ
บ้านเฮา
ฮะ
ใจ
เออเบิ่งท่าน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 อุ้ย
จะทุ่มนะ
เกือบ3 ทุ่มแล้ว
จูทองแม่โอ๊ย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 
นั่น
มาอีกแล้ว
จากการไม่เอาหนังติดไซเลยนะมาน่ะ
ยัง ยังยังยังไม่พอ
มันยังเฮาอยู่นะ
ต้องติดไซเลย
ยังไม่กลับยังไม่กลับ
ไซเลยนะมันต้องรู้อยู่มาเลยมาเนี่ย
กาแฟสิ
ไปคุณยิงมันเร็วไปนะมาอะไรก็สั่งเลย
เจอประยุทธ์นี่งานเขาได้เจ้า
<laughs>
ถ้าเจอประยุทธ์งานเขานะ
ว่าเขากินคือตะกี้ไปตีกินมันสมือมาโตเลย
มึงหาวนอนอีก
มาเยอะครับแม่โมก็ยัง ไม่มั่นใจในการนอนนะครับ
มองทางมองทางนะคะ
ไรนะแม่
โอ้นะคะโควิดซาก็ยินดีต้อนรับนะคะ
มาวัดเหรอ
สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
บ้า วัดมันมีมาเลย
มาวัดกัน
วัดมันมีมา
มือไปถึงสองเมฆแล้ว
ใจสวัสดีครับ
พอแล้วอย่ามายุ่งเด้อโซเลยทำ
สวัสดีครับ พอเลย
พอเด้อพอเด้อเป็นพอพูดมาได้
โซเลย ทำจนพยายพูดเลยนะ
พนักงานยิ่งหมาเขาอยู่ไหนโอ้ยนอนอูพนักงานยิ่งหมา
นี่ค่ะทูกับเบียน มึงหางเขา
ต่อไปแล้ว
นะ
ว่าจะไปยิงมายิงมีแต่คนคัดซะยิงนะเนาะ
จะได้หญิงก็พอพูดแล้วบัดนี้ ไม่คือยิงเปพอพูดไปขึ้นที่ไหน
ดีงั้นแม่งต่ำเลยแล้ว
กินนมต่อ
บางเว้นว่ามันแลนไล่บางเว้นนะ
จะดึงเสือ ตุกตุก
อืม
หายแล้ว จอยนี่จอย
แต่เอ๋
คุยไปดิเลย
แต่เอ๋เอ้ยผู้ใดเนาะ
เออเล่นแลนต่ำเลย
ผู้ใดเอาตัวชมๆนั่น
สู้อย่างเดียว
ผู้ใดเนาะ
อืม
เบิ่งหางคนนะ
เอาก็
อืม
มันไม่กินเล่นๆแล้ว
เปิด โมโม
โอ้เสียงดูนมเลย
วันนี้จะเอาขาเอาสู้ไปมาขาโคยังคือเก่าเว้ย
นะเลี้ยงเขาก็ได้
เอาสู้ไปเรื่อยมาขาโคคือเก่า
เลี้ยงเขาดูนมมัน แสบเนาะ
อืม
แต่ว่าคางพุ่นละมันบัดคางนี่คางพุ่นละมันบ่ค่อยจะ ก็เป็นเลย
อืม
โอ้มันนี่นะเวลานี่มันดีกว่าทางพี่เลย มันได้ระยะห่างกว่าทางพี่เลยแล้วมันนอนนะ ทางพี่คันมันนอนถึกผิดทางนี่ลูกมันอยู่นำเสาเลยดิ
เอา
เอาแล้ว พอได้ลูกพอได้ลูก
กำลังกลมมัดสูแม่มันต่อดากก็
แม่ลูกเด้อแม่ลูกเด้อเจ้าอ่ะ ร่างแกสูไปมันลูกไปปั๊มมาปีนทองเจ้า
ปวดดึงเชือกเขาปูนนะเขาปูนนอน
อ้าวพอลูกพอลูก
พอเลย
กินนมแม่ก่อน
ดูนมนิ่ม
โอ้
เขาจะกินนมเหรอ
คุยอะไรกันเนาะ
โอ้ยหมาก็มีความร่วมมือลูกหูจะหายเลยวะ
ขามันม่วง
ว่าไฟอุโนนไฟสนใจอะไรก็ไฟ
โอเค
ไปไอ้เสียตัวคุณไฟ
เอา มาพอมัดสูยา
เอ อ ไปเรือบางเรือมันทนเจ้าเลย
เฉยเลย
ดูดิพยายามมันจะตั้มเอา
อืม
พอพูดแท้
พยายามคูณแกสู้ตรงคุณ
อืม
คือ เตรียมสูงแม่โม่
ถึงยาสมุนไพรยังวะ ยาสมุนไพรยาดียาดัง
เอาเล็กขนาดขนวนมาก
มันเห่าอยู่บนไหนดิ
นี่อยู่มุมนี่ไปใส่เลยน้อง
มันรำคาญหมาตัวไหนแล้วนั่งกระติกดิ
สู้ไปเอานะ ยิงมาด้วยสู้สู้ยัดเฮ็ดรอบใส่มาเลย
เออ ยิง ถ้าไปอันนั้นยิงแต่เฮาเลย
มันเป็นอะไร
หึ ยิงไปเฮาเลยวันนี้
นี่มีลูกพร้อมนี่แล้วสเต็กนี่ที่
นี่ยังมาถึงไหมน้อง
กับพี่ด้วย
มาฮะ
ไม่เกี่ยวด้วย
มานี่ยังออกไปนี่เลยออกไปนี่ยิงไปพาผมยิงเข้าป่าเลยยิงไปถึงนู่นเหรอ
ตำกับหัวหมู ส้มตำกับหัวหมู
อืม
ก็ท่านหาก็
โอเคครับ
เนี่ย ยิงไปเข้าป่านะมึงมุนไปยิงเข้าป่าเลย
อ่ะฮัลโหล โอเคเดี๋ยวถึงแล้ว
เฮ้ย ดูไป
อ่า
หาพ่อผมบวกไปเด้ จะมอง
โอเคนะครับก็เดี๋ยว
อืม
ก็
รับรองมาใกล้ค่ะแสบแน่นอน
ถึงเวลาทานข้าวนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
มาค่ะมา
ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ
มาค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
เข้าไปอ่ะ
สวัสดีคร
บอกแล้วอยู่ยางน้อง
ั บ
อ๋อมันเห็นคนบ่ได้ยิงมันดอก
ได้